สวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า พบกับช่องแสงเดือน บ้านหาดเช่นเคย วันนี้ปามากิ๋นนี่เจ้า เข้าหนุกงาเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ใผมักพ่องเจ้า นี่เจ้า ส่วนตั๋วแล้วชอบขนาดเจ้า มาเด้อ งาหอมๆ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นตวยกั๋นเจ้า ใผมีกับข้าวกับป๋าหยังก็มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ผ่อคลิปไปตวยกิ๋นไปตวย จะได้เจริญอาหาร อุ่นๆ ฮ้อนๆ อยู่เจ้า มาเด้อ งาก็หอมๆ มาแล้วเจ้า เค็มๆ มันๆ กิ๋นข้าวมา เกี๊ยวข้าวมา แก๋งใส่ข้าวหลาม กิ๋นข้าวหนุกงากั๋นจะเอี้ยเจ้า แต่ละพื้นที่ ตางเหนือของเฮาก็จะมีงาไว้หนุกกิ๋นจะเอี้ย บางคนเปิ้นก็กิ๋นแตนข้าวนั่นเจ้า นี่ก็อิ่มแตนข้าวเลย ข้าวงา
สมมุติ เอ่ยว่า ก้ำตี้ปอรายได้ เอ่ย ไอ้ประกันเข้านี่จ้ะ
ไม่ได้หมดเด้อ ในลังในของเขาก็กะ มันตี๋น้อยปุ้นกะ
ตี๋น้อยอะ
ตี๋น้อยว่ะ
ตี๋น้อยเนาะ
เออ
ตี๋ไว้นี่ไว้ โอ้ อยู่บ้านไก่หมด ใช่ครับ
ว่าถ้ามันมีตี๋น้อย
โน้นะ
มันเยอะจ้ะ
แล้วก็ไปบ้านผู้ใหญ่เนี่ย อื่นเนาะ ติดเสา ติดเสาห้อยเลย
บ้านเลขตี้หยัง
ฮะ
บ้านเลขตี้หยัง
ของยาคำ โอ้โห ดีอ่ะ ดีเนาะ บ้านน้อยไก่
เอาพอนะเจ้า ของดีลำตี้คนมักกั๋นปี้น้อง ส่วนตั๋วแล้ว ชอบกว่าข้าวหลามเจ้านี่ หอม
พอดี
นี่กำสุดท้ายเจ้า
ไปก็มีเจ้าศรัทธาได้มาฮ่วมจับจองสำรับข้าวหลวงเนาะ ตะกี้ได้ประชาสัมพันธ์ไปเนาะ แล้วก็มีรายชื่อคณะศรัทธาเฮาได้มาฮ่วมตานสำรับข้าวหลวงนะ สำรับข้าวหลวงนี้ก็ 1,500 บาท หรือว่า 1,000 ท่านเจ้าศรัทธาเฮามาฮ่วมกั๋น
เจ้า
หรือ
สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ใผชอบฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องน้อยๆ ช่องแสงเดือนบ้านหาด ได้ทำคลิปต่อไปนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้อง ไปกิ๋นเข้าหนุกงาหอมๆ นี่ก่อนนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้องไปเพียงเต้าอี้ก่อน อยากหื้อกิ๋นอะหยัง หื้อคอมเมนต์มาได้นะเจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตั๋วลาป้อแม่ปี้น้องไว้เพียงเต้าอี้ก่อน พบกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย